พระศุกราจารย์คุรุของเหล่าอสูร การกำเนิดของพระศุกร์ตามคัมภีร์ปุราณะกล่าวว่า พระศุกร์เป็นบุตรของพระภฤคุประชาบดีกับนางชยาติ แต่เดิมพระศุกร์มีนามว่า พระภารควะ เป็นเทพฤาษีที่มีรูปงาม ต่อมาพระองค์ได้หลงรักนางอัปสรวิศวาจี จึงได้ถอดจิตตามนางไป สุดท้ายนางอัปสรวิศวาจีหมดความรักที่มีต่อพระภารควะ จึงได้ทิ้งพระภารควะ ซึ่งทำให้พระภารควะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ จึงได้ไปจุติเป็นเมล็ดข้าว ชาวนาได้มาเก็บเกี่ยวข้าว แล้วได้นำข้าวไปถวายฤาษี โดยภรรยาของฤาษีได้กินเมล็ดข้าวนั้น จึงทำให้ภรรยาของฤาษีตั้งครรภ์และคลอดบุตรที่มีนามว่าฤาษีอุสนัท ฝ่ายนางอัปสรวิศวาจีหลังจากที่ได้แยกทางกับพระภารควะ ได้ถูกฤาษีนารทมุนีสาปให้กลายเป็นกวาง ต่อมาฤาษีอุสนัทได้มาพบกับนางอัปสรวิศวาจีที่อยู่ในร่างของกวาง แล้วทั้งสองได้สมสู่กันจนมีบุตร ซึ่งขณะนั้นดวงจิตของพระภารควะยึดติดในกาม ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ทางด้านฝ่ายฤาษีพระภฤคุประชาบดีผู้เป็นบิดาของพระภารควะ ได้เข้าฌานเป็นระยะเวลานาน แต่เมื่อออกจากฌานแล้วพบว่าร่างบุตรของตนนั้นไม่มีชีวิต ซึ่งเกิดจากสาเหตุที่พระภารควะได้ถอดจิตเป็นระยะเวลานาน พระภฤคุประชาบดีจึงออกเดินทางไปยมโลก เมื่อได้พบกับพระยมแล้ว พระภฤคุประชาบดีจึงถามว่า วิญญาณของพระภารควะอยู่ที่ใด พระยมจึงกล่าวว่า ขณะนี้พระภารควะได้ไปเกิดเป็นพราหมณ์ และกำลังจะใช้กรรมหมด พระภฤคุประชาบดีได้กล่าวขอร้องต่อพระยมว่า หากพระภารควะได้ใช้กรรมหมด ขอให้พระยมนำดวงจิตของพระภารควะกลับมาให้ตน หลังจากที่ได้ดวงจิตของพระภารควะได้กลับเข้าร่างเดิมแล้ว ไม่นานนักได้เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต จึงได้เริ่มบำเพ็ญตบะต่อพระศิวะเป็นระยะเวลานาน จนทำให้พระศิวะพอพระทัย พระศิวะทรงได้ประทานนามใหม่ให้แก่พระภารควะว่า พระศุกร์ แล้วได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นเทพประจำดาวศุกร์ อีกทั้งมีหน้าที่เป็นอาจารย์ของเหล่าอสูร แถด ทานพ และได้ประทานพรให้แก่พระศุกร์ ให้เป็นผู้ไม่มีวันแก่ชรา เป็นผู้มั่งคั่งในทรัพย์ โชคลาภ มีสติปัญญาญาณ มีความสามารถในด้านการต่อสู้ การปกครอง การแต่งกลอน ฉัน กวี มีอำนาจในด้านความรัก ความปรารถนาในโลก และได้มอบมนต์มฤตสัญชีวี ซึ่งเป็นมนต์ที่สามารถชุบชีวิตได้ พระศุกร์นั้นมีหลายนามดังนี้ พระอุสนัย พระศุกราจารย์ พระอสุราจารย์ พระแถดยะคุรุ พระแถดยาจารย์ พระแถดยะปุโรหิต พระแถดยะมนตรี พระแถดยะปูชยะ พระกาบ พระสุภลักษณ์ พระกามบาล พระมนัสวิน พระมหายศ เป็นต้น รูปกายของพระศุกร์ในคติฮินดูกล่าวว่า เป็นเทวฤาษีที่มีกายสีฟ้า บางตำราว่าสีขาว รัศมีกายสีขาว 16 แฉก มีรูปงาม ตาบอดหนึ่งข้าง มีสี่กร มวยผมอย่างฤาษี สวมลูกประคำ สวมอาภรณ์สีขาว ทรงเครื่องประดับด้วยเพชร แก้วไพลินและแก้วเพทาย ทรงไม้เท้า ลูกประคำ หม้อน้ำ ดอกบัว ดาบ เป็นต้น สำหรับพาหนะของพระองค์นั้นคือโคอุสุภราช บางตำราว่ามีม้าเป็นพาหนะ พระศุกร์มีชายานามว่านางชยันตี บางตำราว่านางสุสุมา ซึ่งทั้งสองพระองค์มีบุตรด้วยกันนามว่านางเทวยานี นอกจากนี้ในไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวว่า พระศุกร์มีวิมานลอยอยู่รอบเขาพระสุเมรุทางด้านทิศเหนือ วิมานใหญ่ 13 โยชน์ รัศมีเปรียบดั่งควันไฟ บางตำราว่ามีวิมานเป็นสีทอง สำหรับสาเหตุที่พระศุกร์ตาบอดนั้น เนื่องจากครั้งหนึ่งท้าวพลีราชได้ยกทัพไปปราบพระอินทร์และเหล่าเทวดา ฝ่ายพระอินทร์ใกล้จะรับมือกับสงครามครั้งนี้ไม่ไหวแล้ว จึงได้เรียกพระพฤหัสบดีผู้เป็นปุโรหิตเข้าพบ แล้วได้ทรงถามว่า เหตุใดท้าวพลีราชหรือฝ่ายอสูรครั้งนี้ถึงแข็งแกร่งนัก แม้เทวดาได้ดื่มน้ำอมฤตแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถสู้ได้ พระพฤหัสบดีจึงตอบว่า เหตุเพราะท้าวพลีราชได้ประกอบยัญชยพิธีมากมาย ทำให้ฤทธิเดชมาก อีกทั้งมีพระศุกร์คอยให้คำปรึกษา จึงเป็นเรื่องยากที่จะสามารถชนะท้าวพลีราชได้ พระพฤหัสบดีจึงได้แนะนำให้พระอินทร์อย่าฝืนทำสงคราม หรือไม่ก็ควรขอความช่วยเหลือจากพระวิษณุ หลังจากนั้นพระอินทร์และเหล่าเทวดาได้เดินทางไปพบกับพระกัสยปะเทพบิดรผู้เป็นบิดา เพื่อขอความช่วยเหลือ พระกัสยปะเทพบิดรจึงให้นางอทิติเทพมารดรสวดมนต์เพื่อบูชาพระวิษณุให้ทรงมาช่วยเหลือพระอินทร์ เมื่อพระวิษณุได้ยินคำอ้อนวอนของนางอทิติแล้ว พระวิษณุได้กล่าวว่า เราจะอวตารลงมาเกิดเป็นโอรสของท่าน เพื่อสยบท้าวพลีราช จากนั้นไม่นานนักนางอทิติทรงตั้งครรภ์แล้วได้ประสูติโอรสออกมาเป็นเพศชายที่มีลักษณะเป็นคนแคระ พระกัสยปะเทพบิดรจึงตั้งชื่อว่า วามนะ ฝ่ายท้าวพลีราชหลังจากยึดครองสวรรค์ได้แล้ว ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจอมเทพ แต่หากต้องการครองตำแหน่งเจ้าแห่งสวรรค์แทนพระอินทร์ ต้องประกอบพิธีอัศวเมธ100 ครั้ง เพื่อที่จะได้ขึ้นครองเป็นใหญ่ในสวรรค์ได้อย่างถูกต้อง โดยพิธีอัศวเมธนั้นจะนำม้าอายุมากกว่า 24 ปีมาทำพิธี แล้วปล่อยม้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ม้าสามารถวิ่งไปตามที่ใจชอบ หากม้าหยุดอยู่ที่เมืองใด เจ้าผู้ครองนครนั้นต้องออกมาต้อนรับ และถวายบรรณาการแด่เจ้าของม้า หากเจ้าของดินแดนใดไม่ยอมรับ ก็จะจับม้าที่ใช้ทำพิธีไว้ แล้วทำสงครามกับเจ้าของม้า เมื่อท้าวพลีราชได้ประกอบพิธีอัศวเมธครั้งที่ 99 เรียบร้อยแล้ว และกำลังจะเริ่มประกอบพิธีครั้งที่ 100 ซึ่งครั้งนี้ท้าวพลีราชได้เชิญพราหมณ์เข้าร่วมพิธีถวายทานก่อนการปล่อยม้าอุปการ ซึ่งพระวามนะได้ถูกเชิญเข้าร่วมด้วย ท้าวพลีราชได้นำน้ำมารดท้าวพราหมณ์ แล้วนำน้ำที่ชำระเท้าพราหมณ์นั้นมารดศีรษะของตนเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อเสร็จพิธีนี้แล้ว ท้าวพลีราชจึงถามพราหมณ์แคระวามนะว่า ท่านปรารถนาสิ่งใดเป็นการตอบแทน พระวามนะจึงตอบว่า ในบรรดาทรัพย์สินอันมีค่าของพระองค์ทั้งหมดนั้น เราหาได้ปรารถนาไม่ เราปรารถนาเพียงแต่แผ่นดินแค่ย่างสามก้าวก็เพียงพอแล้ว ท้าวพลีราชได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงทันที เพราะคิดเพียงว่าแค่สามย่างก้าวของพราหมณ์แคระเท่านั้นจะมากมายเท่าใด หลังจากนั้นก็ยกคนโทน้ำขึ้นเพื่อหลั่งน้ำลงบนพื้นดิน ก็ถือว่าเป็นการทำพิธีถวายทานให้แก่พราหมณ์ โดยไม่สามารถเรียกคืนได้อีก ฝ่ายพระศุกร์นั้นเห็นภาพพระวามนะว่ามีสี่กร ถือสังกับจักร ก็รู้ทันทีว่าเป็นพระนารายณ์อวตารมา พระศุกร์จึงได้แปลงกายเข้าไปอุดน้ำในปากคนโท ก่อนที่ท้าวพลีราชจะหลั่งน้ำถวายทาน ฝ่ายท้าวพลีราชพยายามหลั่งน้ำเท่าใดก็หลั่งไม่ออก ฝ่ายพระวามนะทราบว่าต้องเป็นอุบายของพระศุกร์จึงนำยอดหญ้าคาแหย่เข้าไปในปากคนโท ทำให้ถูกดวงตาของพระศุกร์เจ็บจนทนไม่ไหว สุดท้ายต้องปล่อยน้ำไหลออก เพราะเหตุนี้ทำให้พระศุกร์ตาบอดหนึ่งข้าง ในมหาภารตะพระศุกร์เป็นศัตรูกับท้าวยาติ ซึ่งเป็นลูกเขยของตน เนื่องจากลูกเขยของพระศุกร์เห็นเพียงว่าพระศุกร์เป็นแค่ฤาษีธรรมดาตนหนึ่งเท่านั้น จึงได้พูดจาสบประมาทดูถูกกับผู้อื่น ฝ่ายฤาษีนารทะได้นำความไปฟ้องพระศุกร์ พระศุกร์รู้เข้าก็โกรธมาก จึงได้สาปให้ลูกเขยของตนเป็นคนแก่หลังค่อม อีกทั้งลูกหลานต้องเข่นฆ่ากันเอง และต้องมีหนึ่งตระกูลที่สูญพันธุ์ ขาดผู้สืบสกุล ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดสงครามทุ่งกุรุเกษตร 18 วัน และตระกูลที่สูญพันธุ์คือ สกุลเการวะ ครั้งหนึ่งในศึกเทวาสุรสงครามระหว่างพระจันทร์กับพระพฤหัสบดี ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดจากพระจันทร์ลักพาตัวนางดาราชายาของพระพฤหัสบดีไป ฝ่ายพระศุกร์และเหล่าลูกศิษย์อสูรแถดทานพได้ร่วมสู้รบอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระจันทร์ แม้พระศุกร์จะเป็นเทพฤาษีเหมือนพระพฤหัสบดี แต่ทั้งสองก็ไม่ถูกกันสำหรับเหตุการณ์นี้ทุกท่านสามารถฟังได้จากคลิปของพระจันทร์หรือพระพฤหัสบดี แอดเคยทำคลิปไว้ สำหรับการกำเนิดของพระศุกร์ตามตำราโหราศาสตร์กล่าวว่า พระศิวะเป็นผู้สร้างพระศุกร์ขึ้นมาจากโค 21 ตัว โดยได้ร่ายเวทให้โคละเอียดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีฟ้าอ่อน แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงกำเนิดเป็นเทวบุตรรูปงามนามว่า พระศุกร์มีกายสีฟ้าอ่อน ทรงเครื่องผนวดฤาษี นุ่งห่มหนังเสือ สวมลูกประคำ ทรงเครื่องประดับเป็นเพชร แก้วไพลินและแก้วเพทาย ทรงแต่งตั้งให้พระศุกร์เป็นผู้ดูแลเขาพระสุเมรุทางทิศอุดรหรือทิศเหนือ สำหรับมูลเหตุแห่งชาติเวรตามตำรานพเคราะห์กล่าวว่า พระอังคารกับพระศุกร์เป็นมิตรกัน เนื่องจากครั้งหนึ่งพระอังคารไปเกิดเป็นกบ พระเสาร์เกิดเป็นงู พระศุกร์เกิดเป็นรุกขเทวดา เมื่องูเห็นกบจึงจะไล่กินกบ กบได้หนีเข้าไปในโพรงไม้ที่รุกขเทวดาอาศัยอยู่ รุกขเทวดารู้สึกสงสารกบ จึงได้ร้องตวาดใส่งู งูตกใจจึงได้รีบหนีไป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะคะ อยากให้แอดนำเรื่องใดมาเล่าให้ฟังก็สามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ